เฮ้ยเออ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 ระวังเด้อเอา
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นไม่ ลูกเก็บสูงสูง
สูงไปสูงสูง
เอาข้างไว้โดนโดนว่ะลูก
เดี๋ยวเก็บ ข้างไปเดี๋ยวมันเก็บเก็บเก็บเออสูงสูง สูง สูงไว้สูง สูงอีกเออสูงสูงสูงไว้
อีหยังว่าบึบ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  บึบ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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม ลูกช้างหลงแม่อีกแล้ววันนี้ ตามหาแม่ยังไม่เจอเลย มาดูดิ เฮ้ยเด็กยังกิน ไปแล้ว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 คิดพ่อคิดพ่อแม่เอาหัวใส่หัวหัวหัวใส่หัวหัว แม่ขอยุ่ใส่แม่ขอยุ่ใส่ มือนี่ยังมาเมื่อกี้วะมือชิลัดจังเลย เอา เออเออเออเสียแท้ไก เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับเก่งเลยกับไก่ เฮ้ยเออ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 ระวังเด้อ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นไม่
เอา
หูนักเลงเหรอวะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ไก่ว่าบ่ย่านดอกไก่ว่าแล่นบ่ทันดอกไก่ว่า
สงสัยสงสัยมิ่งคิดว่าแบบเขาเอาเอาเสียงไก่กวนไหมแต่มิ่งเริ่มมาไล่ไล่ตัวแถ่เลยนะเที่ยวเสียงโอ๊กโอ๊กจังสิไหม เอาเอา ลิงบักแดงเลยบัดนี้ จอบนี่จอบนี่ จอบสิเลียนนี่น่ะ
ผู้ใดมาฟังเพลงอั่นฝรั่งฝรงฝรั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว มาพี่พี่พี่
เป็นยังไงครับมิ่งครับอาการเป็นยังไงครับ
เก็บ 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 เก็บก่อนนี่เก็บ บนถุงถุงถุงเออเก็บเก็บ
เอ้ ยเก่งเก่งเก็บเกือบพอเป่าเหม็นเหม็นครับเหม็นบ่มิ่ง
เดี๋ยวให้มันกินกันอ้าวเอานมเม็ดให้ดังลานเออ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มิ่งเก็บเก็บรองเท้าให้พ่อเป่าเร็ว
เก็บเก็บแม่เกิดเฮียแล้ว
เก็บเก็บ
เก็บมาเก็บ
เก็บให้พ่อเป่า
ลุง
เอ
เอ อเอาเอารางวัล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 
เก่งเก่งเก่ง
ให้สองเม็ดไปเลยเออ
อุ้ยรองเท้าเอาเอารองเท้าผู้อื่นมาเดี๋ยวบ่ครับรองเท้าพ่อเปาแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว หาเร็วเก็บเลยกัน งามไหมงามไหม
เดี๋ยวผมสิเป็นลมได้ครับ
งามไหมงามไหม เก็บเก็บเก็บ
บ่เก็บครับบ่เก็บ
เก็บนี่เก็บ
ใบไม้ก็เก็บได้ลูกเก็บเก็บได้แล้วได้แล้ว
เก็บ เก็บมันสูงสูงเออเอา
เอ อเก่งมากเลยโอ้ย
เอาพี่พี่เดี๋ยวหาล่ำบนเป็นล่ำทีกันนะ เอา
เก่งแท้ว่าครับ
ช่างหน่อยก็เก่งเนี่ยช่างหน่อย
เดี๋ยวสิพาไปเก็บทิปน้ำพ่อแม่ เอฟ ซี ได้นี่ <laughs>
นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่นี่เก็บไหมเก็บไหม เก็บเก็บเก็บสูง เออเออเยอะนะเออ รางวัลรางวัลรางวัล
รางวัลเลยรางวัลผมมา
เอา
เออ
อืมมาต่อหน้ากล้องต่อหน้ากล้อง เอาเก็บเก็บ เก็บ เอาเก็บไว้เก็บ นี่เก็บเก็บ
<laughs>
เก็บก่อนนี่เก็บ
เก็บลูกเก็บสูงสูง
สูง สูงไปสูงสูง
เอาค้างไว้นนโดนวะลูก
เดี๋ยวเก็บ ทางมาตัวมันเก็บเก็บ สูงไปสูงสูงสูงไปสูง
เอา <laughs> ปล่อย
เก็บเอาสูงไปสูงถือถือ สูงไป
อย่าเกินปากวะอย่าปากพ่วง
เอาเก็บไหมเอาเก็บเก็บเก็บ เก็บนี่เก็บนี่เก็บ เก็บ เก็บนี่ไหมนี่ไหมเก็บเก็บเก็บเออไม่นี่นี่เก็บเก็บ เก็บนี่เก็บ เก็บสูง
ผมสิตามเอานมเม็ดน้ำมือหัวเป๋านั่นแหละ
เก็บกัน เก็บเก็บเก็บเออเก็บ
เก็บก้อนลูกเก็บเก็บ
เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่เก็บเก็บนี่แม่ เนี่ยไม่เห็นบ่
เอาเขียนมาเอาเขียนมาเลยนมเม็ดอยู่ไหนเอาเขียนมาเฮ้ย
เอาเก็บเก็บ
เก็บก่อน
เก็บเออเก็บ สูงเก็บนี่แม่เก็บ
โอ้โห
เก็บ เก็บเกลือเบิ่งเอา เก็บเก็บสีเหลืองแรงเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บลูกเก็บ
เก็บ
โอ้ย
เก็บ
อีหยังวะผมสิเป็นลมบ้านี่
สูง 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 สูงไหมสูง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 โอ้
เออ ปล่อยเลย
เหม็น
ผมต้องผมต้องปล่อยทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวผมสิเป็นลมครับ
เก็บแบงก์ก่อนเก็บแบงก์ก่อน
พ่ออ้วนเอาแบ่งไม่ผมเก็บนะครับพ่อพ่ออ้วน
ลองเอากระดาษไหมกระดาษ
พ่ออ้วนมีแบ่งหมื่นให้ผมเก็บปะครับ
เออนั่นแหละดึงมาเลย อู้ล่างไปเถอะนะ
เรื่องของผม
ล่างนุ่มนะมามา เออ อู้ตะกร้าเออ
ตะกร้าแตกไปแล้วหนึ่งใบ
จะหมอนมันเลยหมอน
เอาเอาต้องเขา
มาพี่พี่ มามามานิ่งนิ่ง
ไม่ใช่ปากกันไหม
มิ่ง
เย็บเย็บมาเย็บสูง เย็บ เย็บ เอาเก็บเดี๋ยวมันนอนลงกับพัดปิวนี่เอา เอา
เก็บยากแต่ครับ
ไม่ไม่
เย็บ
เก็บได้ปะเนาะ
จับปากมือมันเปล่า
เย็บ
มันจับยิ้มด้วยมือมึงไหม
เย็บเออสูงสูง
โอ้
สูงสูงไหมสูงสูง
ไอ้ส โอ้เป็นกระดาษปะไดเลยมิ่งสิกินต้องเอาแบบมุกแข็งๆอ่ะมิ่งเก็บได้อยู่
นี่นี่เออไปไป มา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 
เก็บไก่ได้มิ่งมิ่งมิ่ง
เย็บเย็บ สูง สูงไหม สูง
ปาก
สูง
ไม่ย่านติ
สูง
ไม่ย่านบ่ลูก
สูงไหมสูง เย็บไหมเย็บสูง เย็บสูง สูงไหมสูง สูงอีกสูงสูงเออจาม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 สูงสูงเออ
ไก่มีเสียงมานั่น
เย็บเย็บ
เก็บไก่บังเก็บเก็บเสือง เออโอ้โห เออ ไก่มีเสียงมาตัวนี้พ่อเปา
เย็บเย็บ
ไก่ยังมีเสียงบ่
เย็บบังเย็บเย็บสูง สูง สูงไหมสูง สูงอีกเออสูงสูงสูงไหม สูงไหมเดี๋ยว
เออ ผมเมื่อยเนาะเออ
สูง สูงไหมสูงสูงเออสูงอีกเย็บเย็บสูงเออเย็บเย็บ สูง สูง สูงสูงอีก สูงไหมเออสูงสูงไปกำเก็บเก็บเออ สูง <laughs> เบิดแห้ง
เอาคืนไม่ไหลเด้อ
ดูดิ ปกติไม่กลัวแล้ว
สิย่านอีหยังเนาะวังหันพบกับจับอยู่แหม
เมื่อกี้อะไรจับไก่อยู่เนาะ
ปุ่น
นั่น
เอาเอา
ไปได้อีก ไปได้อีก
อีหยังว่าบึบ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 อีหยังบึบบึบว้าย
ก็เลยว่าอีหยังว่าเย็นๆด่าง
อีหยังคือบึบบึบครับ
ไปหาลา
คือเย็นตูดดีแท้ครับ น้ำเม็ดนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูกเลยโอ้โห ขอทั้งแม่ทั้งลูกเลย
นุ่มเม็ดเบิ้ล นุ่มเม็ดเบิ้ล
ยังตามพอเป่าอีกแล้ว
เอาทำไง สั่งเก็บ
นั่งนั่งนั่ง
สั่งนั่งก่อน อ๋อเราจะไปกินเขาอยู่นี่บ่ อ๋อเอานั่งลง นั่งลง ดู สั่งได้ทุกอย่างครับมีรูปก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับชม คลิปเก่าๆคลิปย้อนหลังเพื่อให้กำลังใจน้องมิ่งด้วยนะครับก็ อย่าลืมรับชมคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับดูละ มือน้ำป่ะ มือน้ำ ไป